การทำบุญโดยการกรวดน้ำ หรือการอุทิศส่วนบุญไปไปให้ผู้ที่จะได้รับจริงไหม การทำบุญอุทิศบุญกุศลได้รับได้รับจริงแต่ได้รับในฐานะ กับอฐานะ คำว่าฐานะกับอาฐานะหมายความว่าอะไร คำว่าฐานะกับอาฐานะหมายความว่าฐานะที่สมควรแก่การได้รับ อาฐานะคือฐานะที่ไม่สมควรแก่การได้รับ ห้าฐานะที่เวลาอุทิศบุญกุศลแล้วจะไม่ได้ มีอะไรบ้าง นรก เดรัจฉานมนุษย์เทวดา สี่อย่างเนี้ยรับบุญกุศลไม่ได้ แต่หนึ่งในนั้นที่รับได้คือเปรต เปรตเนี่ยคือภพภูมิที่สามารถรับบุญกุศลอุทิศหรือทักษิณาทานได้ที่เหลือรับไม่ได้ อาจารย์ถามว่าพวกเรานั่งทุกคนเนี่ย เวลาสมมติเรามีกิจกรรมในมหาลัยใส่บาตรกันเราสามารถใส่บาตรให้แก่กันและกันเพื่อให้พวกเราอิ่มท้องทำได้ไหม ไม่ได้ใช่ป่ะเดี๋ยวเกิดว่าโอ๊ยวันนี้อยากกินพิซซ่าขึ้นมาก็เลยไปซื้อพิซซ่าใส่บาตรแล้วก็โอ๊ยอิ่มจังเลย มันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ถูกต้องป่ะเวลาจะให้อาหารหมาแมว เราอุทิศให้มันได้ไหม ไม่อิ่มเนาะ เทวดามีอาหารทิพย์วิมานทิพย์มีอาหารของเขานรกมีอาหารของนรกขาดภพเดียวที่เสวยผลจากอาหารไม่ได้คือเปรตเปรตจึงได้รับผลบุญจากการอุทิศได้เพียงภพเดียวเท่านั้น คำถามถ้าเราอุทิศได้กับภพที่เป็น เปรต สมมุติเราอุทิศได้กับญาติสาโลหิตเราที่เสียชีวิตไปแล้ว แล้วปรากฏว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเปรตหรือไม่เป็นเปรต เขาจะได้หรือไม่ได้ วิธีการคืออุทิศไปเลยไม่ต้องสนใจว่าเป็นหรือไม่เป็นถ้าญาติที่เราอุทิศให้เจาะจงคนนั้นเขาไม่ได้รับ ญาติสาโลหิตลำดับต่อไปจะเป็นผู้ได้รับผลนั้นเอง เขาจะเป็นผู้ได้รับผลต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ไปเกิดเป็นเปรตญาติสาโลหิตลำดับต่อไปจะได้รับ ทีนี้ถ้าไม่มีญาติสาโลหิตลำดับต่อไปไม่มีใครไปเกิดเป็นเปรตเลยจะทำยังไงพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่เป็นฐานะที่เป็นไปได้ที่จะไม่มี ในญาติสาโลหิตเธอเลยเป็นเปรตเป็นฐานะที่เป็นไปได้อย่างน้อยต้องมีอยู่หนึ่งที่ไปเกิดเป็นเปรต แต่ละญาติเราโคตรเง่าสักการะเรามีไปเปิดเป็นเปรตอย่างน้อยหนึ่งนะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเราในอนาคตก็ได้ไปแน่ มันเป็นได้หมดไงเปรตเนี่ยมันเป็นได้ไงเพราะฉะนั้น ให้เรารู้ว่ารู้จักไว้ว่าอะไรเป็นฐานะอะไรเป็นอฐานะ คิดเห็นอย่างไรกับคนไม่มีศาสนา